ชอบผ้าไหมแท้คุณลูกค้าขาเป็นผ้าไหมสีพื้นสวยๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟคุณลูกค้าขาราคาเมตรละ750 บาท ถ้าคุณลูกค้าจะนำไปตัดเสื้อของคุณผู้หญิงใช้ 2 เมตรค่ะ ของคุณผู้ชายใช้ 3 เมตรค่ะ แต่ถ้าจะนำไปตัดชุดไทยสั่งซื้อ 4 เมตรได้เลย อย่างเช่นตัดทรงไทยเรือนต้น ทรงไทยจิตรลดาแนะนำให้สั่งซื้อไปเลย 4 เมตรค่ะ คุณลูกค้าค่ะสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจ สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยนะคะ ผ้าไหมแท้นะคะ ลักษณะของ texture ของเนื้อไหมนะคะ ก็จะมีความนุ่มนะคะ มีความมันเงาสวยงาม คุณลูกค้าขาสวยอะมันแบบว่าตัดออกมาแล้ววิ่งแบบใส่แล้วแบบสวยแล้วก็มีคลาสมากๆเลยนะคะสำหรับคุณลูกค้าที่เคยใส่นะคะ ที่เป็นไหมแท้ทอมือแล้วรู้สึกว่ามันร้อน คุณลูกค้าจ๋าแนะนำให้มาเลือกชมเลือกช็อปนะคะ ผ้าไหมแท้ทอมือของจังหวัดร้อยเอ็ดของเราคุณลูกค้าขางานผ้าไทย ผ้าไหมทอมือ2ตะกอคุณลูกค้าขาเนื้อผ้าบางเบาใส่สบาย ไม่ร้อนคุณลูกค้าขาเนื้อผ้าบางเบาใส่สบายไม่ร้อนบางเบานะ ไม่ใช่ผ้าบางๆนะ คุณลูกค้าขาเนื้อผ้าบางเบาใส่สบายไม่ร้อนค่ะ เหมาะมากๆสำหรับคุณลูกค้านะคะ ที่รู้สึกแบบว่าถ้าใส่ผ้าไหมแท้รู้สึกว่ามันจะร้อนมันจะอบอะไรเงี้ยค่ะเหมือนที่นุ่มเหมือนนำมาตัดเป็นเสื้อทรงซาฟารีของคุณผู้ชายเห็นไหมคะสีดำเป็นผ้ารุ่นเดียวกันค่ะ ตัดออกมาแล้วแบบว่าโอ้โหสวยมากๆเลย คุณลูกค้าท่านใดสนใจสามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยผืนนี้จะเป็นสีม่วงดอกรักที่นุ่มถืออยู่ตอนนี้เรียกว่าสีม่วงดอกรักค่ะ คุณลูกค้าท่านใดสนใจสามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยตรงนี้ 2 เมตรค่ะ ตรงนี้ 2 เมตรค่ะ สามารถนำไปตัดเสื้อ สามารถนำไปตัดผ้าถุง สามารถนำไปตัดกระโปรง หรือว่าจะไปตัดเป็นชุดมินิเดรสเหมือนที่นุ่มใส่อยู่ตอนนี้ คุณลูกค้าก็สามารถสั่งซื้อนะคะนำไปตัดเย็บเพิ่มเติมได้เลย 089 041 6008 ค่ะ กับงานผ้าไทยผ้าทอสวยๆแบบนี้จากร้านแม่มะลิผ้าไทย ซึ่งคุณลูกค้านะคะก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยนะคะ สวยสวยคลาสสิกมากนะคะ ผ้านะที่เป็นผ้าไหมแท้ทอมือเนี่ยเวลาเราสัมผัสเวลาเราจับเนี่ยเรารู้เลยนะ เพราะว่ามันจะมีแบบ texture ของเนื้อผ้าที่เป็นพื้นสัมผัสที่แบบว่ามันจะมีแบบความแบบไม่สม่ำเสมอนะคะเนี่ยแหละคือความเป็นธรรมชาติคุณลูกค้าค่ะเพราะว่าด้วยเส้นไหมนะคะ เวลาเขาสาวไหมอะไรเงี้ยค่ะมันก็จะได้เส้นเล็กเส้นใหญ่นะคะ แบบว่ามีความแตกต่างกันนิดหน่อยอะไรประมาณนี้คุณลูกค้าค่ะสวย <laughs> สวยแน่นอนสำหรับคุณลูกค้านะคะที่ชอบนะคะสวมใส่ผ้าไหมนะคะ ก็ถ้าเลือกเป็นผ้าไหมแท้ก็แนะนำเป็นรุ่นนี้แหละค่ะ ถ้าเป็นผ้าพื้นนะ ถ้าเป็นผ้าสีพื้นแนะนำให้ใส่แค่2ตะกอก็พอค่ะ เพราะว่ามันไม่ร้อน มันไม่ร้อนและที่สำคัญนะคะ คุณลูกค้าค่ะเวลาคุณลูกค้านะคะ ดูแลรักษาง่าย ดูแลรักษาง่ายนะคะ ก็เวลาเราใช้เลือกใช้ผลิตภัณฑ์ก็เป็นผลิตภัณฑ์ซักผ้าสูตรน้ำผลิตภัณฑ์นะคะปรับผ้านุ่มสูตรน้ำแค่นั้นเองค่ะ ยี่ห้ออะไรใด ๆ ก็ได้ที่คุณลูกค้าเคยใช้นะคะ เนี่ยอันนี้จะเป็นสีม่วงดอกรักผืนนี้จะเป็นสีม่วงดอกรักค่ะ คุณลูกค้าค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันทีละสีเลย แต่ถ้าผืนนี้จะเป็นสีเหลืองดอกคูณนะจะเป็นสีเหลืองดอกคูณคุณลูกค้าเห็นใช่ไหมต้นคูณแล้วก็มีดอกคูณ สวยนะคะพอมองเข้าไปโอ้รู้เลยว่าเป็นสีเหลืองดอกคูณนี่แหละเป็นสีเดียวกันค่ะสวยๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟให้เลยคุณลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยนะคะ 0890416008 ค่ะวันนี้นะคะสั่งซื้อ2เมตรวันนี้สั่งซื้อ2เมตรคุณลูกค้านะคะจะได้รับนะคะกระเป๋าสวยๆแบบนี้แถมให้ฟรี1ใบด้วยสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจเลือกซื้อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยนะคะรวมไปถึงโปรโมชั่นดีๆแบบนี้นะคะที่แถมกระเป๋านะคะผลิตภัณฑ์สินค้าจากชุมชนงาน handmade handcraft อีก1ผลงานอีก1ชิ้นงานที่มีความสวยงามและสามารถนำไปใช้งานได้จริงความสูงของกระเป๋าอยู่ที่ 7.5 นิ้วสามารถนำไปใส่โทรศัพท์ได้ด้วยและที่สำคัญมี2ซิปแยกกันชัดเจนคุณลูกค้าขาซิปด้านบนตรงนี้ที่ยาวๆตรงนี้เราใส่โทรศัพท์ค่ะนะคะไม่ต้องใส่อะไรอื่นๆนะคะเดี๋ยวมันจะไปแบบว่าไปโดนโทรศัพท์เราที่หน้าจออะไรเงี้ยเนาะคุณลูกค้าจ๋าแล้วก็นะคะซิปด้านหน้าตรงนี้ค่ะคุณลูกค้าก็ใส่เงินใส่ธนบัตรใส่บัตรประชาชนบัตร ATM ใบขับขี่ได้เลยใช่ไหมพกพาไปสะดวกไปได้ทุกที่เลยคุณลูกค้าคะไม่ว่าจะไปห้างนะคะคุณลูกค้าค่ะจะไปซุปเปอร์มาร์เก็ตหรือว่านะคะจะไปร้านสะดวกซื้อใกล้บ้านนะคะก็สามารถพกพาไปได้ทุกที่เลยเห็นไหมคะสวยๆน่ารักน่ารักแบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟถ้ารู้สึกว่ายาวไปคุณลูกค้าก็จับตรงนี้นะคะแล้วก็ขมวดขึ้นมานิดหนึ่งเนี่ยค่ะถ้ารู้สึกว่ามันยาวไปคุณลูกค้าก็แค่ขมวดแค่นี้เองค่ะ ขมวดตรงนี้โอเคเห็นไหมคะก็คุณลูกค้าก็ปรับนะคะสั้นยาวได้เห็นไหมก็แค่ขมวดตรงนี้นิดนึงนะคะเราก็ปรับนะคะให้มันแบบสั้นลงก็ได้ใช่ไหมสั้นลงแบบนี้ก็ได้นะคะแล้วแต่เราสะดวกเลยคุณลูกค้าขาสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยนะคะวันนี้ผ้าไหมที่คุณลูกค้าได้ดูได้ชมอยู่เป็นผ้าไหมแท้ทอมือผืนนี้ค่ะสีชมพูกลีบบัวผืนนี้สีชมพูกลีบบัวสวยไหมคะสวยเนาะมันเป็นแบบว่าสีที่แบบว่ามีความสวยแล้วก็สดใสมากๆอันนี้จะเป็นไหมแท้นะคะที่ให้ดูให้ชมอยู่ในขณะนี้เป็นผ้าไหมแท้ค่ะเป็นผ้าไหมแท้ทอมือค่ะเป็นผ้าไหมแท้ทอมือ2ตะกอค่ะนุ่มหรอนุ่มตัดสีชมพูสีเหลืองดอกคูณนะที่นุ่มใส่ นุ่มตัดมาตัวหนึ่งนะคะสีเหลืองดอกคูณสวยใส่สบายมากคุณลูกค้าขาเนื้อผ้าแบบบางเบาใส่สบายตามที่นุ่มบอกเลยนะคะคุณลูกค้านะและที่สำคัญคือรีดง่ายใส่สบายมากๆด้วยก็คือรีดด้านในก่อนแล้วก็รีดด้านนอกแต่ห้ามใช้ไฟแรงเด็ดขาดให้ใช้ไฟอ่อนถึงไฟกลางเท่านั้นค่ะคุณลูกค้าขาและที่สำคัญให้ใช้เป็นเตารีดไอน้ำเพิ่มเติมเข้าไปด้วยคุณลูกค้าขาแล้วก็ถ้าคุณลูกค้านะคะเป็นแบบเป็นกลีบเนาะเราตัดแบบ แบบจับกลีบนู่นนี่นั่นนะใช้เป็น อะไรนะเขาเรียกว่าอะไรสเปรย์ที่แบบอัดกลีบอะค่ะฉีดเลยแล้วก็รีดเลยมันจะออกมาสวยเงาวิบเลย <chuckles> รีดเองค่ะซักเองรีดเองได้เลยนะคะใช้เป็นแต่ขอแนะนำให้ใช้เป็นผลิตภัณฑ์ซักผ้าสูตรน้ำแค่นั้นแหละค่ะ ยี่ห้ออะไรก็ได้แล้วแต่เราสะดวกซื้อนะคะ ขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณพี่ๆทุกๆท่านด้วยสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยนะงานผ้าไทยผ้าทอสวยๆแบบนี้จากร้านแม่มะลิผ้าไทยจ้า สวยไปตัดเสื้อ ถ้าของคุณผู้หญิงก็ใช้2 เมตรจ้ะ ถ้าของคนผู้ชายก็ให้ซื้อ3 เมตรนะ ถ้าของคุณผู้ชายนุ่มให้ซื้อ3 เมตรนะ แต่ถ้าจำไปตัดชุดไทยซื้อ4 เมตรเลยค่ะ ตัดชุดไทยทรงไทยเรือนต้นทรงไทยจิตรลดาค่ะ สามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลย สวยสวยทุกผืนสวยทุกสีค่ะ สีขาวไหม สีขาวงาช้างค่ะ สีขาวงาช้างสวยๆสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลย ตัดทั้งชุดซื้อ4 เมตรเลย เดี๋ยวจะตัดเป็นแบบว่าเป็นผ้าม้วนเดียวกันนะ เพราะว่านะคะ แต่ละรอบที่เราย้อมสีย้อมไหมอย่างเงี้ยค่ะ มันจะได้สีไม่เหมือนเดิมนะ จะมีสีที่มีความแตกต่างกันต้องขอบอกคำนี้ค่ะ จะได้สีนะคะ จะได้สีของไหมที่มีความแตกต่างกันนะ อย่างเช่นสีเหลืองดอกคูณแบบเนี้ยรอบหน้าอาจจะได้แบบว่าสีเหลืองดอกคูณที่แบบสว่างสดใสมากกว่านี้ รอบต่อไปอาจจะได้สีเหลืองดอกคูณที่มีสีอ่อนกว่านี้ ดังนั้นถ้าคุณลูกค้าจะนำไปตัดชุดอย่างเงี้ยนุ่มต้องตัดเป็นผ้า4 เมตรนะคะ ให้คุณลูกค้านะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าคุณลูกค้านะคะ เวลาไปตัดชุดมันก็จะได้เป็นแบบเป็นสีเดียวกัน <laughs> ใช่ ขอบพระคุณนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ถ้าคุณลูกค้าจะนำไปตัดชุด คุณลูกค้าต้องสั่งซื้อ4 เมตรนะ เพราะว่านะคะมาซื้อ1รอบนะคะ คุณลูกค้าซื้อ2 เมตร แล้วจะมาซื้อรอบ2ให้สีเหมือนกันไม่มีนะคะ คุณลูกค้านะ ขอบพระคุณนะคะบอกจริงๆเลยค่ะ เราบอกตามตรงตามความต้องการแล้วก็ความจริงตรงนี้เลยคุณลูกค้าค่ะ เพราะว่าถ้าเป็นผ้าไหมแท้นะคะ เราต้องย้อมคุณลูกค้าค่ะ เพราะว่านะคะไหมนะคะที่เราสาวมาได้เนี่ยมันก็จะเป็นสีธรรมชาติใช่ไหมมันก็จะเป็นแบบธรรมชาติเป็นสีของไหมธรรมชาติแบบนี้แหละค่ะ เวลาจะทำให้เกิดสีต่างๆ เราต้องนำไปย้อม และที่สำคัญการย้อมแต่ละครั้งนะคะ ก็ไม่เหมือนเดิม <laughs> ไม่เหมือนเดิมแน่นอนนะคะเพราะว่ามันเป็นงาน handmade handcraft คุณลูกค้าค่ะและที่สำคัญเราเล่นกับผ้าไหม ซึ่งไหมแท้ทอมือด้วยนะคะ แล้วก็ไหมแต่ละช่วงนะคะ แต่ละช่วงแต่ละฤดูก็มีการกินสีที่แตกต่างกันด้วยคุณลูกค้าคะใช่ก็เหมือนตอนนี้มันเป็นฤดูหนาวใช่ไหมฤดูต่อไปก็เป็นฤดูร้อนฤดูต่อไปก็เป็นฤดูฝนอย่างเงี้ยค่ะ ไหมนะคะดักแด้ที่ให้ไหมออกมาอย่างเงี้ยค่ะ เส้นไหมเนี่ยก็จะมีความแตกต่างกันนะคะ มีการซับสีมีความชื้นมีอะไรที่แบบมันจะมีแบบอะไรที่มันเป็นเนี่ยมันเป็นความเป็นธรรมชาตินะคะ ที่เราไม่สามารถนะคะ แบบว่าจะไปแบบว่าเฉพาะเจาะจงได้แบบ 100% นี่แหละคือการ handmade งาน handcraft มันเป็นเสน่ห์มันมีคุณค่านะคุณลูกค้านะ ดังนั้นนะคะถ้านะคะคุณลูกค้านะคะชอบนะคะ สวมใส่ผ้าไหม เพราะว่านะคะมันมีคุณค่าแล้วมันเป็นอะไรที่แบบไม่เหมือนกันต่อให้ว่าเป็นสีชมพูมันก็เป็นมันจะว่าต่อให้ว่าเป็นสีชมพูกลีบบัวแบบเนี้ยรอบต่อไปอาจจะย้อมได้เข้มกว่านี้ รอบต่อไปอาจจะย้อมได้จืดกว่านี้ อะไรสีอ่อนกว่านี้อะไรประมาณนี้ค่ะ ใช่แต่ถ้าคุณลูกค้าจะนำไปตัดชุดอะคุณลูกค้าซื้อ4 เมตรเลย มันจะได้เหมือนกัน แต่ถ้าจะไปตัดแค่เสื้อก็สบายนะคะ อย่างเช่น คุณลูกค้าบอกว่ารับสีขาวงาช้างนี่แหละ 2 เมตร เพราะว่ามีผ้าถุงอยู่ สามารถใส่กับผ้าถุงได้หลากหลายเฉดสี ถ้าตัดเสื้อ ถ้านำผ้าผืนนี้นำไปตัดเสื้อใช่ไหมเพราะว่าใส่กับผ้าถุงได้ทุกสีอยู่แล้วค่ะ คุณลูกค้านะสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยนะคะ วันนี้เรามีสีขาวงาช้างค่ะ สีชมพูกลีบบัวค่ะ สีเหลืองดอกคูณค่ะ แล้วก็สีม่วงดอกรักด้วย คุณลูกค้าท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยนะคะ ราคาผืนละ 1,500 บาท คุณลูกค้าค่ะขนาดหน้าผ้า 100 ความยาวอยู่ที่ 200 เซนติเมตรค่ะ ซึ่งคุณลูกค้านะคะ สามารถนำไปตัดเย็บเพิ่มเติมได้เลย ขอบพระคุณทุกการสนับสนุน ขอบพระคุณทุกการติดตามสั่งซื้อวันนี้รับ 1 ชิ้น 1 ผืน 1,500 บาท รับไปเลยคุณลูกค้าค่ะกระเป๋านะคะ ผ้าไทยสวยๆแบบนี้แถมให้ฟรีอีก 1 ใบด้วยมูลค่า 100 บาท ขอบพระคุณมากๆสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลย สวยสวยทุกผืนสวยทุกสีเลยเลือกซื้อเลือกรับเข้ามาได้เลยนะคะ จะรับกี่เมตรจะรับกี่เมตรแจ้งเข้ามาทักเข้ามาได้เลยนะ อย่าลืมนะ ถ้าตัดชุดนะคะ ซื้อ 4 เมตรเลยนะ ถ้านำไปตัดชุดซื้อ 4 เมตรได้เลย ขอบพระคุณมากๆเลยคุณลูกค้าค่ะเดี๋ยวเรานะคะ จะมาแพ็คนะคะผ้าขาวม้ากันต่อเลย ขอบพระคุณมากๆเลย ร้านค้าจากจังหวัดอุทัยธานีขอบพระคุณมากๆวันนี้เลือกซื้อเลือกรับ ผ้าขาวม้าเนื้อฝ้ายผ้าขาวม้าผ้าฝ้ายเส้นใหญ่เหมือนที่นุ่มใส่อยู่ตอนนี้เป็นผ้ารุ่นเดียวกัน ราคาผืนละ 150 บาท ราคาผืนละ 150 บาท วันนี้คุณลูกค้าสั่งซื้อทั้งหมด 20 ผืน วันนี้คุณลูกค้าสั่งซื้อทั้งหมด 20 ผืน ขอบพระคุณคุณลูกค้ามากๆ คุณลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ ก็สามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยนะคะ สนใจนำไปจำหน่ายขายต่อ แจ้งกับแอดมินได้เลย คุณลูกค้าคะเรามีราคาส่งให้ด้วย เรามีราคาส่งให้ด้วยนะจ๊ะ เหมือนสั่งซื้อ 30 ผืนแบบนี้ค่ะ ก็จะราคาจะลดราคาพิเศษนะ เหลือเพียงแค่ผืนละ 140 บาท แต่จะเป็นเฉพาะยอดรับยอดโอนเท่านั้น ไม่มีเก็บเงินปลายทางค่ะ ถ้าราคาพิเศษแล้วคุณลูกค้าขานอกเหนือจากจัดส่งให้ฟรีแล้ว แต่เราไม่มีเก็บเงินปลายทางนะ แต่จัดส่งเราจัดให้ฟรีเหมือนเดิม จัดส่งให้ฟรีเหมือนเดิมจ้ะพี่สวยสวยทุกผืนค่ะ เป็นงานผ้าไทยผ้าฝ้ายเส้นใหญ่ เป็นงานผ้าไทยผ้าฝ้ายเส้นใหญ่ค่ะ เป็นผ้ารุ่นเดียวกับที่นุ่มนำมาตัดชุดนี่แหละ เป็นผ้ารุ่นเดียวกันเลย ใส่ดีค่ะ ใส่ดีใส่ง่ายใส่สบายนะคะ ซึ่งคุณลูกค้าก็สามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยจ้ะ นำไปตัดชุดได้เลยนะคะ นำไปตัดชุดสวยๆได้เลยจ้า เลือกดูเลือกช็อปเข้ามาได้เลย อยากดูอยากชมรูปเพิ่มเติมนะคะ อยากเลือกใช่ไหมอยากเลือกเองใช่ไหมคุณพี่จ๋าคุณพี่เห็น QR code ไหมนะคะ สแกนที่ QR code ตรงนี้ได้เลยค่ะนำโทรศัพท์ที่มีแอปพลิเคชัน Line ค่ะ สแกนที่ QR code ทักแชทแล้วส่งสติกเกอร์เข้ามาด้วย งานผ้าไทยผ้าทอสวยๆจากร้านแม่มะลิผ้าไทยของเรา มากมายหลากหลายรูปแบบการใช้งาน ไม่ว่าจะเป็นของขวัญของฝากของชำร่วยของที่ระลึก หรือว่าสนใจนะคะ สั่งซื้อนำไปจำหน่ายขายต่อก็สามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลย อันนี้ไม่ต้องติดแบรนด์นะคะ คุณลูกค้าบอกว่าใส่ถุงแก้วแค่นี้พอนะคะ ได้เลยจ้า แล้วแต่คุณลูกค้าสะดวกเลยนะ อยากให้ทางร้านของเรานะคะปริ้นนะคะ รายละเอียดเป็นป้ายชื่ออะไรเงี้ยก็สามารถบอกได้นะคะจำหน่ายปลีกส่งค่ะพี่ สนใจติดต่อสั่งซื้อทักเข้ามาโทรเข้ามาที่เบอร์ 0890416008 ค่ะทักเข้ามาโทรเข้ามาได้เลยค่ะ สนใจนำไปจำหน่ายขายต่อติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยนะคะ สอบถามราคาสอบถามจำนวนได้เลย สั่งซื้อเหรอคะ ถ้าเป็นงานออเดอร์แบบนี้ใช่ไหม ถ้าเป็นงานออเดอร์นะคะ ก็อันนี้เราซื้อประจำเนาะคุณลูกค้าค่ะนี่เขาก็จะซื้อไปเติมเนาะเพราะว่าเปิดบิลแรกนะคะ ก็จะเป็นนะคะสินค้าแต่ละประเภทนะคะ ก็50ผืนค่ะ อย่างเช่นสั่งซื้อผ้ารุ่นนี้เนาะผ้าขาวม้าผ้าฝ้ายใช่ไหมที่ราคาผืนละ150 บาทนะคะ รับ50ชิ้น50ผืนค่ะ เดี๋ยวจะทำป้ายแบรนด์ของคุณลูกค้าด้วยนะคะ ร้านค้าของคุณลูกค้าเองเลย เพราะว่านี่เขาก็เปิดร้านเหมือนกันนะคะ ก็นำผ้าไทยสวยๆจากร้านแม่มะลิผ้าไทยของเรานะคะนำไปจัดจำหน่ายขายต่อขายดีค่ะ ขายดีมากๆเลย ขายกันมา10 ปีแล้วนะ ขายกันมา10 ปีแล้วค่ะ ผ้าดีผ้าสวยค่ะ ขายดีตลอดนะคะนี่ขอบพระคุณมากๆเลย คุณลูกค้าท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยนะคะ มีราคาส่งให้ด้วย สั่งซื้อ50ผืนนะ เดี๋ยวส่งให้ มีราคาส่งให้ค่ะ เป็นยอดโอนทั้งหมดนะคะ ไม่มีเก็บเงินปลายทางค่ะ สินค้าราคาพิเศษค่ะ ไม่มีเก็บเงินปลายทางนะคะ เป็นขออนุญาตรับยอดโอนทั้งหมด แต่ค่าจัดส่งฟรี โอเคนะ <laughs> ขอบพระคุณมากๆ ยินดีต้อนรับพี่ๆคุณลูกค้าทุกๆท่านเลยนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามนะคะ ทางช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยด้วยนะคะ มีแต่สีสวยๆทั้งนั้นเลยใช่ไหมเลือกซื้อเลือกรับได้เลยนะคะเราก็จะแพ็คใส่ถุงแก้วสวยๆแบบนี้ให้เลยนะคะ ทุกชิ้นนะ สั่งซื้อกี่ชิ้นเราก็จะแพ็คแบบนี้ให้ทุกชิ้นเลย ขอบคุณค่ะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะลูกค้าท่านใดสนใจนะคะกำลังมองหาของขวัญของฝากของชำร่วยของที่ระลึกนะคะ ให้ทางร้านของเราจัดทำให้นะ ของรับไหว้งานแต่งค่ะ ชื่นชอบผ้าไทยรูปแบบไหนบอกได้ <laughs> ขอบคุณค่ะดูสีสวยเห็นไหม สวยทุกผืนเลย สวยๆติ๊บนี่ค่ะ สวยทุกผืนสวยทุกสีจ้า นี่ก็แบบว่าให้เราเลือกให้เลยนะ เพราะว่าของเรานี่เลือกแบบสีสันสดใสแล้วก็เป็นเฉดสีที่ขายง่ายแบบนี้ค่ะ เพราะว่าอย่างถ้าเขาใส่ใช่ไหมหรือว่าเขาแบบซื้อเป็นของฝากอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเป็นสดใสหน่อยอย่างขาวแดงอย่างเงี้ยก็แบบเห็นไหมมีความสดใสมีความสวยใช่ไหมคะแต่ถ้าแบบซื้อฝากของให้คุณผู้ชายอย่างเงี้ยเขาก็อาจจะแบบว่าซื้อเป็นสีตุ่นๆสีคลาสสิกอย่างเงี้ยค่ะที่แบบเป็นสีน้ำตาลสีน้ำตาลครีมอะไรแบบเนี้ยค่ะ เลือกซื้อเลือกช็อปได้ค่ะ น้องก็จัดให้เลยนะคะ ก็จะได้มีความหลากหลายเนาะเวลาขายมันก็จะได้แบบหลายคนนะคะ แบบเขานึกถึงเนาะเป็นการนึกถึงแบบคนนี้อันนี้จะซื้อไปฝากใครอะไรอย่างเงี้ยค่ะ <chuckles> แต่หลักๆก็จะเป็นแบบ7เฉดสีเนาะถ้ามีครบ <chuckles> หลักๆก็จะเป็นวันทั้ง7นี่แหละ <chuckles> หลักๆก็จะเป็นเฉดสีของวันทั้ง7นี่แหละค่ะ สวยค่ะ สวยเนาะ สวยทุกชิ้น สวยทุกผืนเลย แพ็คใส่ถุงแก้วแบบนี้ให้ทุกชิ้นเลยค่ะ คุณลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ ก็สามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยนะ 0890416008 ค่ะ กับงานผ้าไทยผ้าทอสวยๆจากร้านแม่มะลิผ้าไทยนะ นี่ค่ะ ขอบคุณนะคะ ยินดีต้อนรับพี่ๆทุกๆท่านหน้าร้านอยู่ในอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดจ้า หน้าร้านอยู่ในอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดจ้าเข้ามาดูเข้ามาชมนะคะ งานผ้าไทยของฝากที่หน้าร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราก่อนได้เลยนะคะ หน้าร้านอยู่ในปั๊มปตทนะจ๊ะอยู่ตรงข้ามธนาคารธอสค่ะ อยู่ฝั่งเดียวกับโรงพยาบาลจุรีเวชนะคะ อยู่ห่างจาก หอโหวดบึงพลานชัย ศาลากลางจังหวัดร้อยเอ็ดเพียงแค่2 กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ แวะมาดูแวะมาชมได้เลยงานผ้าไทยของฝากสวยๆมีให้ชมให้ช็อปเยอะแยะเลยนะ มาเลือกดูเลือกช็อปก่อนได้ค่ะ สวย งานผ้าไทยของฝากส่วนใหญ่ก็คุณลูกค้าจะมาซื้อเป็นของขวัญของฝากของชำร่วยของที่ระลึกของฝากไปต่างประเทศอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าถ้าเป็นของฝากไปต่างประเทศตอนนี้นะคะที่เลือกซื้อเลือกใช้ก็จะเป็นผลิตภัณฑ์สินค้า handmade ที่เป็นผ้าฝ้ายทอมือในรูปแบบต่างๆไม่ว่าจะเป็นผ้าพันคอไม่ว่าจะเป็นผ้าคลุมไหล่นะคะคุณลูกค้าขาผ้าคลุมไหล่ผืนใหญ่นะคะหรือว่าจะเป็นผ้าห่มอเนกประสงค์ที่สามารถพกพาไปด้วยได้ทุกที่อะไรเงี้ยค่ะเนาะคุณลูกค้าสั่งซื้อกันเยอะเลย มาเลือกชมเลือกช็อปได้เลยนะคะสวย อยู่ในปั๊มปตทใช่จ้าอยู่ตรงข้ามธนาคารธอสจ้ะ ธนาคารอาคารสงเคราะห์อะค่ะอยู่ตรงข้ามธนาคารธอสอยู่ตรงข้ามธนาคารอาคารสงเคราะห์นะคะอยู่ฝั่งเดียวกับโรงพยาบาลจุรีเวชนะจ๊ะ เดี๋ยวนี้เดินทางสะดวกนะแบบว่ามีถนนเส้นถนนตัดใหม่นะคะของเราก็เป็นสี่แยกจุรีเวชเลย ปกติมันจะเป็นสามแยกจุรีเวช <chuckles> เดี๋ยวนี้เดินทางสะดวกค่ะ มาแวะดูแวะชมนะคะที่หน้าร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราก่อนได้เลยนะคะ ยินดีต้อนรับพี่ๆทุกๆท่านเลย ขอบคุณนะขอบคุณมากๆเลยนะคะ เข้าดูเข้าชมรีวิวสินค้านะคะที่มีมากกว่า 15,000 รีวิวค่ะทางช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยของเราได้เลยนะคะเข้าดูเข้าชมก่อนได้นะ มีรีวิวสินค้าผ้าไทยเยอะเลย เข้าไปดูเข้าไปชมก่อนค่ะ ผ้าผืนนี้สวยนะ แปลกๆดี อันนี้เราจะสั่งให้พิเศษเลยนะคะ ถ้าแบบคุณลูกค้าแบบว่าสั่งซื้อไปขายอย่างเงี้ยค่ะ จะเป็นเฉดสีใหม่นะคะ ไม่เหมือนกับที่ร้านของเราจำหน่ายนะ จะเป็นเฉดสีใหม่ค่ะ สวย สนใจติดต่อสั่งซื้อก็ทักเข้ามาโทรเข้ามาได้เลยนะคะ สนใจนำไปจำหน่ายขายต่อเรามีราคาส่งให้คุณลูกค้านะคะ ทักเข้ามาโทรเข้ามาได้เลย 0890416008